บาปกรรมตามทันสสก้าวไกลไวเหมือนโกหก ล่าสุดคุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณสสฉะเชิงเทราเขต4ครับ คนนี้คือหัวหอกสำคัญที่ยกโขยงสสก้าวไกล ทั้งด้อมส้มทั้ง IO ไปลุมถล่มด่าทอน้องพลอยพิกพลอย กรณีที่ไปทำคลิปตามติดชีวิตทหารชายแดน ทหารมีไว้ทำไม ซัดสเละเทะด่ากันถล่มทลายจนกระทั่งน้องพลอยต้องลบคลิปหนีไปเลยครับ ซึ่งชาวบ้านร้านตลาดประชาชนทั่วไป ก็พากันงงว่าอะไรกันเนี่ย คลิปของน้องมันก็ทำเป็นเรื่องปกตินะ มันก็น่าสนใจดีแล้วก็มันไปตามดูทหารชั้นผู้น้อยที่เขาอยู่อย่างยากลำบาก มันก็ได้ความรู้ได้สาระได้ประโยชน์พ่อแม่ผู้ปกครองญาติพี่น้องทหารเขาก็จะได้รู้ว่าลูกหลานเขาอยู่กันยังไง ทำไมจะต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟไปทำอะไรกับน้องเขารุนแรงขนาดนั้น เท่านั้นยังไม่พอจะลามปามไปตรวจบ้านขององคมนตรี ใจจริงคงอยากตรวจไปบ้านที่สูงกว่านั้นอีกด้วยซ้ำล่ะครับ ประชาชนก็เอื่อมละอา หลายคนก็สาปแช่งบอกว่าให้กรรมตามสนองพวกมันหน่อยเถอะมันจะไปข่มเหงรังแกไม่ไปด่าไปทอคนอื่นอะไรนักหนา ล่าสุดยังไม่ทันขาดคำครับ เริ่มมีข้อมูลหลุดออกมา มีนักข่าวหลายฝ่ายสืบสวนสอบสวน มีประชาชนเริ่มกันขุดคุยครับ คุณจิรัฏฐ์นี่ถูกตั้งข้อสงสัยว่าอาจจะเป็นคนคนเดียวกับคุณนวรินทร์ทองสุวรรณนะครับ ซึ่งจากข้อมูลประวัติการศึกษาการคัดเลือกทหารการผ่อนผันต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าคุณนวรินทร์เนี่ยเป็นคนที่หนีทหารนะครับ ซึ่งชายไทยทุกคนอย่างพวกเราทุกคนเนี่ยอายุ 18 19 ก็ต้องไปรายงานตัวไปรับการเกณฑ์ทหารเรียนมหาลัยจบก็ต้องไปคัดเลือกครับ ไม่มีการแบ่งแยกนะครับ ทุกคนต้องไปหมด เพื่อนๆน้องๆหลายคนเป็นคนข้ามเพศเป็น LGBTQ ทุกคนก็ยอมรับกติกานี้ถึงเวลาก็ยืดอกเข้ารับการเกณฑ์ทุกคนครับ ได้รับสิทธิ์ได้รับลดหย่อนอะไรกันก็ว่ากันไป แต่ทุกคนต้องวัดใจครับ โชคดีก็รอดไปโชคร้ายก็ได้รับใช้ชาติ ก็ไม่มีใครว่าถือว่าแฟร์ๆแต่ว่ารายของนายนวรินทร์ทองสุวรรณนี่ ปฏิเสธระบบหนีไปเลย ไม่รับการเกณฑ์ครับ พอไปเช็คข้อมูลอายุข้อมูลรหัสประจำตัวนักศึกษาข้อมูลต่างๆ มีผู้ตั้งข้อสงสัยว่า คุณนวรินทร์กับคุณจิรัฏฐ์เนี่ยใช่คนเดียวกันหรือเปล่า จริงๆก็สืบไม่ยากหรอกครับ ไปเช็คดูประวัติการเปลี่ยนชื่อ ไปเช็คดูประวัติที่มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยก็รู้ว่าเป็นคนเดียวกันไหม ซึ่งถ้าเป็นนะครับ ไม่ได้ปรักปรำว่าเป็นหรือเปล่า แต่ถ้าเป็น แปลว่าคุณจิรัฏฐ์ขาดคุณสมบัติในการลงสมัครสสมาตั้งแต่แรกแล้วครับ ตั้งแต่สมัยที่แล้วตราบจนทุกปัจจุบันนี้ครับ คุณมีความผิด คุณไม่มีคุณสมบัติ คุณไม่มีสิทธิ์มาสมัคร คุณไม่มีสิทธิ์เป็นมาตั้งแต่แรก เงินเดือนทุกบาททุกสตางค์ตั้งแต่นั้นตราบจนบัดนี้ ค่าข้าวค่าน้ำค่าเบี้ยเลี้ยงต่างๆ ที่คุณได้ไป ผมว่าน่าจะถึงเกือบ10 ล้าน คุณจะต้องชดใช้ คุณต้องคืนหลวงให้หมดนะครับ คุณไม่มีสิทธิ์มาสวมรอยเป็นตรงนี้ คุณขาดคุณสมบัติ บอกได้เลยว่าถ้าผิดจริงแล้วก็ซ่าไม่ออกแน่ขำไม่ออกแน่นอน จากที่เคยห้าวเคยซ่าเคยไล่ล่าคนอื่น ตอนนี้เนี่ยจะกลายเป็นนักโทษ ซ้ำยังจะโดนคดีอาญาอนาคตทางการเมืองไม่ต้องพูดถึงจบทั้งหมดแล้วครับ ชีวิตที่เหลือเนี่ยชดใช้กรรมแน่นอน ไม่รู้ว่าเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศนี้มีจริงหรือเปล่านะครับ พวกเราช่วยกันแช่งอยู่แป๊บเดียว ออกดอกออกผลซะแล้ว ผลกรรมตามทันซะแล้ว ยังไงก็เอาตัวให้รอดสู้ต่อไปนะ คุณจิรัฏฐ์นะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็คืนสนอง สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมครับ